หนึ่งศูนย์ สวัสดีครับ สวัสดีสีและสวัสดีพ่อแม่พี่น้องครับมื้อนี้ก็พบกับบ่าวสัญญา Channel ครับพี่น้องมื้อนี้ครับบ่าวสัญญาที่พาพี่น้องมากินนี่ครับพี่น้องก้อยหอยครับพี่น้องก้อยหอยเชอรี่ครับ ก้อยพวกหอยเชอรี่บ้านเฮานะครับ ขั้นตอนการปรุงกันเลยครับพี่น้องเอ้ย ก้อยหอยครับมื้อนี้ ใส่พริกกันครับพี่น้อง มี พริก มีพริกพงครับใส่เป็นพริกสดเอาครับพี่น้องเอ้ย ให้อยุส่วนเฮาคือเก่าครับพี่น้อง ปรุงกันครับพี่น้อง ก้อยห้อยครับนะ พริกกันครับ ง่ายครับ แตงใบกล้วยครับนะ นี่ข้างล่างกับส่วนกล้วยเลยครับพี่น้องเอ้ย ไปกันครับ ใส่ไปข้าวคั่วใส่ลงไปครับพี่น้อง ง่ายครับ ปลาครับ ก้อยห้อยแซ่บครับ กินยามเที่ยงครับพี่น้องเอ้ย ข้าวสวยครับมื้อนี้ข้าวเที่ยง ให้อยุส่วนเขาคือเก่าครับปลาใส่ลงไป <laughs> แซ่บนะครับ ผงนัวครับพี่น้อง ใส่น้อยแซ่บน้อยใส่หลายแซ่บหลายครับ ง่ายมื้อนะ กินง่ายอยู่ง่ายครับพี่น้องเลย หอมครับพี่น้อง ใส่หอมก่อนใส่หอมก่อน หอมรวมครับพี่น้อง ใส่ ในใส่ ในเสียบใส่ลงไปครับพี่น้องเลย หอมครับ ใส่ลงไป หอมครับพี่น้อง คาดไปเลยครับหนาวครับโซดครับ ส้มจากไหนก็ยังแซ่บครับพี่น้องเลย มันอยากกาดข้างล่างก็กอกกล้วยเลยครับพี่น้อง เอาแตงไปกล้วยครับมันนะพี่น้องเลย คุณครับพี่น้อง เอา กล้วยห้อยครับนะแซ่บครับพี่น้องเลย ชิมกันครับพี่น้อง แซ่บแล้วครับมาเด้อครับมาแซ่บบาสัญญาครับเนาะ กินคานนี้เลยครับพี่น้องเลย ง่ายครับให้ครับครับผักกับครับ มีนี่ครับ กระถินมี ยอด ยอดบักยมครับพี่น้อง ก็มี นี่นะบักแข้งครับ แข้งครับ มาเด้อครับแซ่บบอสัญญาครับพี่น้อง ข้าวเหนียวคือเก่าครับมามามาครับข้าวสวยครับนะ สวยแซ่บครับไปห้อยครับนะมาเด้อครับแซ่บบอสัญญาครับพี่น้องเลย ก้อยห้อยครับ อยู่ง่ายกินง่ายครับ อืม อืม หัวปีครับ ก็เที่ยงครับมื้อนี้พี่น้องเอ้ย ก้อยห้อยครับ หอยสลี น้ำหนานะครับพี่น้อง ผมอยากขอยักสดเลยครับ หกปีครับ ครับ มาเยอะครับแซ่บบัสยาครับข้าวเที่ยงครับพี่น้องนี่ ให้อยู่ส่วนเก่าครับพี่น้องเอ้ย กับแกงครับพี่น้องเข้ากันครับก้อยห้อยครับ กรุบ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 กรอบอีกอย่างครับพี่น้องเลย กัดมันนี่กะแดดฮอนครับมันนะ แดดจังครับ เยอะครับครับบาสัญญาครับน้อง ก็ให้ครับให้ ครับครับ ก็เจียงครับ ให้ส่วนของกาครับพี่น้อง ไม่เชอรี่น้ำนาหอนนะครับพี่น้อง หอบง่ายครับตกง่ายครับนะครับ เจ้าครับ จำครับจำที่น้ำครับพี่น้อง กล้วยครับ ร้อนครับ ครับครับ เขาอยู่ให้ครับ เขาแซ่บครับพี่น้องเขาอยู่ให้อะได้บรรยากาศเลยครับ ครับ ครับดมครับพี่น้อง ก็ให้ครับ ครับ แซ่บครับอันนี้กันเลยไม่กินโดนแล้วครับก้อยห้อยนี่กันเลยครับพี่น้องเลย หอยตัวง่ายครับ มีตัวง่ายง่ายครับนะครับ เห็นครับ อืม ครับ ไงครับไงครับ ครับครับพี่น้องมาเด้อครับแซ่บบัสยาครับพี่น้องเลย ไปห้อยมือครับ กินอยู่ให้ส่วนของครับข้างกกล้วยครับ มาให้ครับนะ แตงเบ็ดกล้วยครับ ครับ ครับ เขาแห้งครับ เคียงแล้วครับนี่ก็ได้ เคียงกว่าแล้วครับ อยากเลย เขาก็ติดมือ เขาติดมือครับพี่น้อง โทษครับพี่น้อง กับเงี้ยครับ ครับ แซ่บครับ ครับ แซ่บแพ้ครับพี่น้องเลย เมนูนี้กัน บ่าวสัญญาก็อิ่มแล้วครับพี่น้อง อิ่มละ น้ำก่อนครับ โอ้ยมีแห้งครับพี่น้อง ครับอิ่มกินน้ำเย็นแห้งครับ ครับครับพี่น้องเอ้ย คลิปนี้ครับผมมียังไรนะครับ มีบ่าวสัญญากันนะครับเอาเมนูบ้านเฮานะครับมาฝากพี่ตอนน้องครับกับบรรยากาศ กินข้ามกอกกล้วยนะครับส่วนกล้วยเฮาเนี่ยนะครับฝากพี่ตอนน้องครับ ฝากไลค์ทุกใจกระแชร์นะครับพี่น้องกดติดตามพี่บ่าวสัญญานะครับ ให้พี่บ่าวสัญญามีกำลังใจเฮ็ดคลิปต่อไปครับพี่น้อง ไว้ชมคลิปนี้ขอสุขภาพแข็งแรงร่ำรวยกันทุกคนครับ สวัสดีครับ เดี๋ยว